สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan มื้อนี้ติดลมนะคะ <laughs> ติดลมนี่ก็คือว่ามันอันเอื้ออยู่เหือนเนาะค่ะเนาะ อากาศก็ดีอยู่ค่ะแต่ว่ามันบ่ได้ออกนอกบ้านมื้อนี้ บ่ได้ออกนอกบ้านก็เลยพามาอันนั่งอันนี่ค่ะมากินกาแฟนำกันนะคะเด้อ กินกาแฟก็เลยอันคุยกันนำเนาะค่ะเนาะ <coughs> ไออีกเด้อนี่ค่ะนี่ <coughs> เอาวิกผมมาเสิร์ค่ะ เอ้ยกับอันปกติดีเด้อค่ะอย่าอย่าคิดว่าเอ้ยเป็นอย่างอื่นเด้อผู้เหลือก็ได้ เสิร์ให้มันม่วนๆเนาะค่ะเนาะคุยกันนะมันจั่งได้อัน หัวเราะกันแด่แม่นบ่ค่ะ จักหน่อยว่าเห็นเอ้ยเสิร์ฟแบบนี้ว่าอะ เอ้ย Tutaphafan เราเป็นเตอบ่ว่าบ่เด้อค่ะปกติค่ะ <laughs> เหิงๆก็เอาออกมาเอ่อเอาเอาออกมาใส่เนาะค่ะเนาะเอามาใช้แด่มันก็มีสีอัน สีส้มเนาะค่ะเนาะสีส้มกับสีดำค่ะ เอ้ยก็ว่ามันก็น่ารักตามสไตล์เพิ่นเนาะค่ะเนาะก็แปลกๆดีว่างั้นเถอะปะ เฮาก็สดชื่นไปตามอัน แบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> กินกาแฟไปนำก็นั่งจึ้งนะคะมื้อนี้มื้อนี้บ่ได้คุยเตอเยอะหรอกค่ะบ่นั่งจึ้ง กาแฟหมดแล้วเอ้ยก็น่ะไปดอกค่ะ อันเพื่อนๆก็สบายดีหมดทุกคนบ่จ้า ช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงอันลอยกระทงเนาะค่ะเนาะ ลอยกระทงบ้านเฮาก็ได้ก็ เฮามีแต่ความสุขแม่นบ่ วันเวลาก็ไปเร็วเนาะค่ะเนาะแป๊บเดียวนึงแป๊บๆก็เร็วแล้วนับสิ้นปีแล้วเด้อค่ะนี่แป๊บเดียวนึง คำพูดเลยนะเอ็ดแต่ก็เจ้าเขาเด้อจ้ะเด้ออย่าไปรออยู่เด้อค่ะมีแต่รอแล้วรอไปรอมาแล้วบ่ได้ทำซ้ำเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องรอค่ะมันบ่มีพร้อมดอกไอ้ว่าหั่น ถ้าเราอยากทำแต่เราทำได้เราก็ทำเนาะค่ะเนาะคิดเอ้ยเพิ่นคิดไปแบบนี้เด้อค่ะ ถ้าไปมัวแต่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมนี่ เอ้ย Tutaphafan ว่ายาก อยู่ก็เหลือก็คือกัน ถ้าไปรอรออันอันท่าก่อนเนี่ยค่ะคำว่าท่าก่อนถ้าท่าให้มันพร้อมก่อนมันบ่มีพร้อมดอกค่ะ บ่มีแต่เลยที่น่ะพร้อมเอ้ยว่าทุกอย่าง การดำรงชีวิตคือกันเนาะค่ะเนาะไปหั้นมานี่กันถ้าว่าเออท่าหั้นท่านี่ก็ มัวแต่รอแม่นบ่คะลางคนก็รอก่อนพร้อมก่อนอันนั้นบ่พร้อมอันนี้บ่พร้อม เอาไปเอามาแล้วบ่ได้เอ็ดเติดซ้ำค่ะ เวลาผ่านไปก็ตัวผู้เจ้าก็เฒ่าตายซื่อๆมันมันแม่นบ่ เฒ่าอัน เฒ่าลงร่างกายถดถอยลงก็ บ่ได้ทำซ้ำเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ คิดอยากทำเตอก็ ทำเลยค่ะ ถ้าเราบ่ได้ไปเฮ็ดเพื่อเดือดร้อนเด้ออันนี้ถ้าเราไปทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนเราก็ ต้องพิจารณาแม่นบ่คะ เบิ่งแม้เว้าตะเหลืออันนี้ เหลืออยู่สองอึกกาแฟก็หมด อุ้ยเฮลิคอปเตอร์ข้างหลังอัน มีแต่ละเกิดซะบ่อันนี้ทางหลังเฮือนเอ้ยนี่มันเป็นอันถนนใหญ่เด้อค่ะถนนนะไฮเวย์ใหญ่ ถ้าเฮลิคอปเตอร์บินแบบนี้หั้น หรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะก็มีส่วนกาแฟหมดถ้วยแล้วค่ะมาเป็นอะ ว่าไปเต็กเด้อค่ะแต่ก็สิได้ลงเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ได้ เพราะว่าอันเว้ากันเรื่องเตออันบ่มีพร้อมเนาะค่ะเนาะถ้าเฮอพร้อมนี่บ่มีพร้อมเด้อจ้ะเด้อผู้ใดก็ได้อย่าไปรอว่าถ้ามันพร้อมก่อนบ่มีค่ะ เอ้ยว่าบ่มีดอกเอ้ยตุ๊กตาว่ามันก็ต้อง ขาดๆเขินๆเกินๆเนาะค่ะเนาะทุกคนแม่นบ่ค่ะ อะ เอาแบบม่วนๆอันเบิ่งอันนี้ค่ะ เบิ่งกันแบบม่วนๆเนาะค่ะเนาะหัวเราะกันแบบอันฮาๆแม่นบ่ แล้วเอ้ยก็บอกว่าขอบคุณหลายๆแล้วก็พ้อกันอัน คลิปหน้าค่ะสวัสดีเด้อจ้า